อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และไก เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ เอาคลิปนี้พาเบิ่งเทคนิคการตีป่า ของทีมงาน ขั้นแรกนี่เขาสิแท่งไปก่อนครับ ที่ต้อมไปกลางกับแท่งกลาง ที่ต้อมไปคางกับแท่งคางครับ เดี๋ยวพาชมอ่ะรถอยู่นี่ละเดี๋ยวพายางเลาะเบิ่ง นี่ครับตัวนี้น่าจะเป็นกลางให้ เขาจะแท่งแท่งกลางไปครับ ประมาณถ้าตีมทิมประมาณส่วงรถสองส่วงรถแล้วก็ลงหาง ลงหางแล้วก็ ดันเฮือใหม่มาใส่บัน นี่ครับลงหางเรียบร้อยนี่ ก็ดันปลาเขาว่า ใส่กลางเลยครับ กองกลาง ถ้าดันมาต้อมกันโลดก็ บ่ลงหางก่อนนี่มันก็กงไม้มันก็จะขาดบ่เบิดนะ มันก็จะสี่ก็ดอกเด หรือว่ามันก็จะตำบ่ฮอดละมันก็จะไถบ่ได้นำ ตอนนี้เขาก็ ตำแบกแบกไปแล้วก็ไถ แล้วก็ ดัน ป้าเขามา กองไปกลางมัน กองไว้มองไถแล้ว แล้วแล้วก็ไถคุ้มม้อนไถบัดนี้ครับ โอ้ เวทม่วงตัวนี้ขั้นนี่ห่วยโอ้มาจังไดเนาะเอา ก็ได้เหาะถ่ายคลิปตัวนี้ โอ้แห้งแห้งแห้ง หัวหน้า ครูบานอน อันนี้ก็แท่งไปโอ้ปลาอยากเหย้าเติบนะครับ แท่งไปวนสุดดอก สมมาพระควรแล้วก็ ตีให้มันเห็นบอลแล้วก่อนครับ ให้มันเป็นเป็นแปลนนะมือหนึ่งเห็นเบิ่งสิส่งคือได้เวียกนะ รถสองคันกะจิ้มคนละทางครับ ผู้หนึ่งฝั่งซ้ายผู้หนึ่งฝั่งขวา ดันที่เฮอะเข้ากลาง ถ้าดงแปลงใหญ่แปลงกว้างก็เฮ็ดสองหมองสามหมองครับแล้วแต่ เจ้าของดงเพิ่นสิว่า กว้างดีแปลนดี เนี่ย เฮ้ย พวกไม่นอนไปดาด รถหลายรถหลายครับ แถว เขตบ้านผมนี่ รถไถหน่อยแห้งหลาย <laughs> สำกันอยู่วันเซนขับปุ่น อ่ะสูตรกะ ประมาณนี้แล้วแต่สูตรแล้วแต่ครูบาอาจารย์ครับ บ่มีตำราบ่มีวิชา ปานใดดอกกะ เขาเฮ็ดแบบใดไว้เขาเฮ็ดแบบนั้นเอาเหรียญกงไม้ครับ โอ้ โอ้โห เออเออเออโอ้เตะต่อ ห่อหน้าห่อตา
มันใส่หัวอีหมวงนี้มันบ่
เออมันจังคืออาจารย์บ่ เรียบร้อยง่ายบางงางครับ โอ้เล่นก๊กติ๋วฟงลงมาเลย โอ้ เต็มล่ะ ตั้งแต่ทายมา เต็มก็เป็นเว้ย ว้าของเจ้าว่ามันเต็มเลยเหรอ
เนี่ยรถไปนั่นเนี่ย
ก็จะได้ทำการมาแล้วล่ะ โอ้ ทำงานไว้คนนี้ อืม โอ้ เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วก็มอง